วันนั้นกลับบ้านมาประมาณ 4-5 ทุ่ม งงเงียงงเงียแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำประมาณ5 ทุ่มเป็นบันไดใช่ไหมทุกคนบันไดแล้วก็ทางขึ้นไปใช่ไหมเปิดไฟแล้วก็เดินขึ้นไปคือด้วยความที่งงเงียเดินไปขึ้นไปขึ้นไป ตกกระจายนางนั่งอยู่บันไดบนสุดของบ้านแล้วคือแผ่ตัวยาวแล้วก็นั่งแล้วก็ อย่างนี้เลยมีการวางมืออย่างนี้เลย <laughs> ตกใจมากเข้าใจไหมทุกคนมันประมาณ5 ทุ่มกว่า5 ทุ่มครึ่งแล้วแบบงงเงียงเงียแบบสลึมสลือเดินมาแบบไม่ได้มองทางเลยแต่หลับตาเดินแล้วค่อยเดินมาก็คือสะดุ้งสะดุ้งหนักมากตอนนั้นหนูมองอ่ะหนูนึกว่ามันไม่ใช่ปีกไม่เคยเห็นปีกทำหน้าแบบนี้หรือว่ามันอ้วนขึ้นก็ไม่รู้ทุกคนนั่งแล้วทำหน้าอย่างนี้ใช่ไหมตัวก็ยาวเต็มบันไดนะตัวพองๆอ่ะทุกคนตกใจนึกว่าผีแมวใช่เอาจริงๆตอนแรกหนูนึกว่าผีแมวแบบ เฮ้ยหน้ามันไม่เหมือนปิ๊กเหมือนที่หนูเคยเห็นปิ๊กอะมันไม่ใช่หน้าที่เราเคยเห็นตะโกนเรียกแม่ดังมากเพราะหนูตกใจนึกว่าผีแมว <laughs> จริงๆหนูตกใจอะหน้ามันไม่ใช่ปิ๊กอะนะมันไม่เหมือนปิ๊กอะแล้วก็ต้องเสียว่าไม่ใช่นี่คือปิ๊กปิ๊กมาทำอะไรตรงนี้นั่งแบบ ที่ของฉันนี่คือบ้านฉันเธอฉันไม่เหยียบเธอก็ดีแค่ไหนแล้วไม่ได้ให้ขึ้นหรอกมันขึ้นเองขี้เกียจวิ่งไล่แล้วคือเหนื่อยปล่อยแล้วทำอะไรทำมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันก็ลงมาเองสรุปแล้วแมวยึดบ้านห้องน้ำยึดมาแล้วนะตะกร้าผ้าหน้าห้องน้ำยังยึดมาแล้วเลยวิ่งหาทั่วบ้านชั้นล่างนอกบ้านก็ไม่มีเพราะประตูบ้านไม่ได้เปิดตอนแรกก็มองไม่เห็นเพราะว่านางแอบลงไปในตะกร้าแล้วผ้ากองผ้ามันก็บางมัน สุดท้ายคือหลบอยู่ในตะกร้าผ้า <laughs>